สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ยุ่งแล้ว ศิริกัญญาก้าวไกล ชวนจับตารัฐบาล ผ่านวาระลับ งบงุบงิบ กู้เพิ่ม 700,000 ล้าน ศิริกัญญาชวนจับตารัฐบาล ออกพรก.กู้เงินเพิ่ม 700,000 ล้านบาท มีเอกสารแค่4หน้า ปูดกลาโหม ย่องของงบลับ 387 ล้านบาท อ้างช่วยโควิดนางสาวศิริกัญญา ตันสกุล สส.บัญชีรายชื่อ และรองหัวหน้าพรรคก้าวไกล โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กระบุว่าจับตาครม.รัฐบาลลักลอบออกพรก.กู้เงินเพิ่ม 700,000 ล้านบาท กองทัพของงบแบบลับๆ อ้างช่วยแก้โควิด ชวนประชาชนจับตาพรก.เงินกู้ และการขออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมให้กับกองทัพที่กำลังพิจารณาอยู่ในการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีมีเรื่องสำคัญที่เราต้องจับตาดู คือกระทรวงการคลังได้ขออนุมัติพรก.เงินกู้เพิ่มเติมอีก 700,000 ล้านบาท ซึ่งเป็นการกู้เงินเพิ่มเติมจากวงเงินกู้เดิมตามพรก. 1 ล้านล้านบาทที่ได้มีการอนุมัติงบประมาณไปเกือบเต็มวงเงินแล้วนางสาวศิริกัญญา ตันสกุล รองหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แสดงความเห็น นอกจากนี้ศิริกัญญายังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่าร่างพรก.กู้เงินของกระทรวงการคลังเป็นเอกสารแค่4หน้ากรอบแผนงานการใช้เงินเขียนสั้นๆแบ่งเป็น3แผนเหมือนพรก.เงินกู้เดิมทุกประการเพียงแต่ปรับลดวงเงินลงโดยแบ่งเป็นแผนงานด้านสาธารณสุขลดลงเหลือ 30,000 ล้านบาทแผนงานเยียวยาประชาชนลดลงเหลือ 400,000 ล้านบาทแผนงานฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมลดลงเหลือ 270,000 ล้านบาทการออกพรก.เงินกู้ครั้งนี้น่าเป็นห่วงเพราะโครงสร้างแผนงานและกลไกการอนุมัติโครงการแทบจะเหมือนพรก. 1 ล้านล้านทุกประการดังนั้นเราคงคาดหวังได้ยากว่าในพรก.เงินกู้ตัวใหม่รัฐบาลจะมีการปรับปรุงประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณให้ดีขึ้นพรก.เงินกู้1ล้านล้านที่รัฐบาลออกมาในปีที่แล้วเห็นได้ชัดว่านอกจากโครงการที่เป็นเงินโอนแล้วโครงการอื่นโดยเฉพาะที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเพื่ออนาคตของประเทศอนุมัติได้น้อยการเบิกจ่ายล่าช้าตัวโครงการไม่มีความสมเหตุสมผลตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือแผนงานด้านสาธารณสุขที่งบประมาณเดิมมีการเบิกจ่ายแค่ไม่ถึง 30% อุปกรณ์การแพทย์กว่า 2,500 รายการในจำนวนนี้มีเครื่องช่วยหายใจ 1,000 เครื่องงบวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ 170 ล้านชิ้นที่ได้รับอนุมัติไปแล้วทั้งหมดนี้ยังไม่มีการเบิกจ่ายเงินเลยแม้แต่เพียงบาทเดียว ศิริกัญญายังกล่าวเพิ่มเติมไปอีกว่าแผนงานฟื้นฟูและเยียวยาเศรษฐกิจก็ผ่านมา1ปีเป้าหมายที่รัฐบาลตั้งเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นการจ้างงานใหม่ 400,000 ตำแหน่งเกษตรกร 95,000 รายมีรายได้เพียงพอที่จะเลี้ยงตนเองได้มีพื้นที่เกษตรสมัยใหม่เพิ่มขึ้น 5 ล้านไร่ พื้นที่ป่าไม้เพิ่มขึ้น 170,000 ไร่ และพื้นที่กักเก็บน้ำเพิ่มขึ้น 7,900 ล้านลูกบาศก์เมตร ก็เป็นได้แค่ลมปาก ยังไม่เห็นผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรม โครงการเรือธงอย่าง โคกหนองนาโมเดล มีถึง2โครงการที่ใช้ชื่อต่างกัน มี2หน่วยงานที่ทำเรื่องเดียวกัน เรื่องนี้สตง.ได้ออกมาชี้เป้าแล้วว่า โครงการภายใต้พรก.เงินกู้1ล้านล้าน มีความเสี่ยงในการใช้เงิน เพราะมีการแก้ไข ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินโครงการล่าช้ากว่าแผน หน่วยงานไม่พร้อมในการดำเนินการ และการดำเนินโครงการมีความเสี่ยงที่จะไม่มีประสิทธิภาพ หรือไม่สัมฤทธิ์ผล เพราะมีการแก้เงื่อนไขการดำเนินงานหลังอนุมัติ เช่น ลดเป้าหมายเกษตรกรตำบลละ 16 คน เหลือตำบลละ 2 คนเป็นต้น เรามีบทเรียนการใช้เงินกู้ของประชาชนที่ไม่มีประสิทธิภาพมาแล้ว1ปี ในสถานการณ์ปัจจุบัน การกู้เงินเพิ่มเพื่อเยียวยาฟื้นฟูเศรษฐกิจมีความจำเป็น แต่เราอยากเห็นการกู้แบบมีความรับผิดชอบ ที่มีการคิดเสร็จแล้ว มีรายละเอียดพร้อม มีกลไกเร่งรัดการเบิกจ่าย มีการประเมินกำลังหน่วยงานรัฐว่าไหวไหม ถ้าไม่ไหว อย่าเอาไป เสียของ ซึ่งยืนยันอีกครั้งว่ารัฐบาลนี้ไม่มีความสามารถมากพอที่จะดูแลเงินกู้ก้อนใหม่ให้ประชาชนได้ ศิริกัญญากล่าว นอกจากนี้อีกเรื่องที่ศิริกัญญาทิ้งท้ายให้จับตาในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่กำลังจะเกิดขึ้น คือการที่กระทรวงกลาโหมทำหนังสือลับมากด่วนมากถึงเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายแก้ปัญหาโควิด -19 ของกระทรวงกลาโหมการของบประมาณในครั้งนี้กระทรวงกลาโหมขอใช้งบประมาณ 837 ล้านบาท หลายเรื่องเป็นภารกิจของกองทัพอยู่แล้ว เช่น การสกัดกั้นแรงงานข้ามชาติผิดกฎหมายที่บริเวณชายแดน 80 ล้านบาท การเตรียมความพร้อมโรงพยาบาลสนามของกองทัพ 100 ล้านบาท แต่ที่น่าติดใจเท่ากับส่วนที่ใหญ่ที่สุด 207 ล้านบาทที่เป็นค่าใช้จ่ายของศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงที่เป็นการใช้เงินเพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพลในการรับมือกับสถานการณ์ชุมนุมซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับการรับมือแก้ปัญหาโควิด -19 เลยรัฐบาลต้องตอบคำถามเรื่องนี้กับประชาชนให้ชัดด้วยศิริกัญญากล่าวทิ้งท้าย #ก้าวไกล งบประมาณ กู้เงิน โคกหนองนา กองทัพ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ